สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะครูปูก็จะมาระบายสีน้ำนะคะ ภาพแฟชั่นกันนะคะครูปูได้ร่างภาพไว้แล้วก็ลงไว้ในโพสต์นะคะ ก็ร่างด้วยดินสอเพื่อทุกคนจะได้เห็นลายเส้นนะคะ ที่แบบบางเบาด้วยดินสอกด เอช บี นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาระบายสีน้ำกันนะคะสำหรับสีในวันนี้นะคะจะใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นสีพื้นๆนะคะ เป็นสีชมพูตุ่นนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาซับนะคะ ยางลบดินน้ำมันนะคะ ให้จางลงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่สีกันนะคะ เราจะมาใส่สีกันเป็นใบหน้านะคะ เดี๋ยวเราซับช่วงเส้นดินสอนะคะ ให้จางลงก่อนนะคะ หรือว่าถ้าใครจะร่างภาพแบบเบาๆไปเลยไม่ต้องซับออกก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราระบายสีใบหน้ากันก่อนนะคะ ครูก็จะใช้พู่กันนะคะ ปลายแหลมๆนะคะ ปลายแหลมๆนะคะ เพื่อที่จะมาวาดตาของเธอกันนะคะ ใช้สีดำนะคะ สีดำแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงช่วงลูกตากันก่อนนะคะ เส้นนะคะ ต้องเบาๆนะคะ ปลายพู่กันไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่นะคะ เราก็จะต้องเบาๆมือนะคะ ตอนนี้เราโฟกัสกันที่ดวงตานะคะ ดวงตาของเธอก็จะแบบอืมเขียนขอบตาล่างเข้มด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ เราก็สามารถลงไปได้เลยนะคะ นี่เราก็ลงช่วงคิ้วนะคะ โครงคิ้วนะคะ ร่างไปด้วยสีน้ำตาลเข้มไปเลยนะคะ ส่วนลูกตาดำนะคะ ใช้พู่กันเล็กๆมากๆหน่อยนะคะ จะได้ไม่เปื้อนออกมานะคะ บางทีก็ถ้าขนบานออกมาก็จะทำให้เส้นไม่คมนะคะ เราก็ต้องสังเกตด้วยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะครูปูขอ ปลายพู่กันนะคะ ต้องแหลมอยู่ นะคะ ตลอดเวลานะคะ เพื่อให้เส้นของเรานะคะ คมนะคะ ต่อไปก็ นี่นะคะ ใส่ช่วงลูกตาดำนะคะ ลูกตาดำ ใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เว้นช่วงสีขาวไว้นิดนึงนะคะ เราระบายแล้วก็เว้นขาวนะคะ ก็จะดูเป็นแววตาขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ลงชั้นตาไปเลยนะคะ ด้วยสีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัดเส้นเบามากเลยนะคะ เบามือนะคะ เราก็จะได้ช่วง ดวงตาคมขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นช่วง ใบหน้านะคะ เราก็ใช้ ใบหน้าเราใช้สีเนื้อนะคะ สีเนื้อระบาย ช่วงใบหน้านะคะ ลงสีเนื้อ ถ้า ถ้าผสมน้ำเยอะเกินก็ซับออกนะคะ ตรงกระดาษทิชชู่ ที่เรา พับไว้นะคะ เราก็นำพู่กันนะคะไป อย่างนี้ใช่ไหมคะครูปูก็ ทำไว้แล้วก็ใช้พู่กันแล้วก็ใช้ ตัวหนีบหนีบนะคะครูก็จะซับตรงนี้แหละ ถ้าเกิด มัน สีมันน้ำมันเยอะเกินไปนะคะ เราก็ซับออกได้นะคะ ต่อไปก็ ระบายให้ทั่วเลยนะคะ ช่วงคอนะคะ ใช้พู่กันนะคะ ช่วงหูก็ระบายสีเนื้อไปเลย นะคะ ช่วง จมูกนะคะ เราก็ระบายไปเลยนะคะ ชั้นตา โหนก คิ้วนะคะ ก็ลง ไปได้เลยนะคะ เราระบายแบบง่ายๆกันนะคะทุกคน ครูปูมาแบ่งปันนะคะ วิธีการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจุ่มตรงนี้ออกหน่อยนะคะ ซับ ซับรอยดินสอออกหน่อยนะคะ วันนี้เราระบาย นางแบบนะคะ ใส่กางเกงขาสั้นนะคะ รองเท้าคู่สวยนะคะ กับรองเท้าคู่สวยนะคะ รองเท้านะคะ ก็จะออก เป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ รองเท้าส้นสูงนะคะ เดี๋ยวเราก็ระบายช่วงแขนไปเลยนะคะ ช่วงที่เป็นสีเนื้อนะคะ เราระบายสีเนื้อใบหน้าแล้วนะคะ เราก็ระบายช่วงแขนนะคะ ระบายสีเนื้อช่วงแขน ครูก็ผสมสีในจานสีไว้นะคะ จะได้ใช้เวลา รวดเร็วนะคะ เราก็ระบายไปเลยนะคะ ช่วงที่เป็นสีเนื้อนะคะ ระบายช่วงแขน สีเนื้อก็เป็นสีเนื้อที่ของแวนโก๊ะนะคะ ตอนนี้หาซื้อ ไม่ค่อย มีเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะคะ สีเนื้อนะคะสำหรับการ ระบาย ผิวนะคะ ผิวของ คนนะคะ เราก็ ระบายไปเลยนะคะ ที่เป็นสีเนื้อนะคะ ลง สีเนื้อเป็นช่วงขานะคะ ช่วง น่องนะคะ แล้วก็ระบายตรงนี้จะ จางหน่อยนะคะ ค่อยมาใส่ แสงเงานะคะ ค่อยมาใส่แสงเงาที่ เฉดที่เข้มขึ้นมานะคะ นี่ก็เป็นช่วงเข่า นี่นะคะ เราก็ระบาย ด้วยพู่กันปลายแหลมนะคะ ก็จะระบายเก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะคะ ปลายแหลมไม่ ไม่บานออกนะคะ ค่ะ ต่อไปก็มา ระบายสีเสื้อกันนะคะ ครูปูก็ผสมสีเสื้อไว้นะคะ ออกสีชมพูตุ่นนะคะ เราก็จะได้ระบายได้ อย่างรวดเร็วเลยนะคะ เราจะได้ระบายได้ง่ายนะคะ ถ้าเราผสมสีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีชมพูนะคะ สีชมพูอ่อนนะคะ สีชมพูตุ่นๆนะคะ เป็นสีที่เป็นสีพาสเทลนะคะ เป็นสี ดูแล้วก็หวานละมุนเลยนะคะ สี เป็น สีชมพู อ่อนนะคะ ผสมสีขาวลงไปนะคะ คือครูปูใช้สีชมพูอ่อนแล้วก็สีเนื้อนะคะ แล้วก็ผสมสีขาว ลงไปนิดนึงนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ระบาย ช่วงเสื้อนะคะ ช่วงเสื้อ เอ่อ ตรงนี้เราระบาย ช่วงสันจมูกนะคะ เดี๋ยวเราระบาย เว้นไว้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราใส่แสงเงาเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วงใบหน้านะคะ ช่วงใบหน้านะคะ เราลงไปสีเนื้อเป็นพื้นๆไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาลงสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ เราลงสีเหลืองนะคะ ออกสีเหลืองทองนะคะ ลงสีเหลืองทองก่อนนะคะ เป็นผมนะคะ ครูก็จะระบายแบบง่ายๆนะคะทุกคน ลงเป็นสีเหลืองทองนะคะ ผมนะคะ ลงพื้นเป็นสีเหลืองทองก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่แสงเงาเพิ่มเติมนะคะ เป็นผมแสกกลางนะคะ ผมแสกกลาง นี้ก็ลงมาช่วงผมลงมาช่วงนี้นะคะ ก็ใช้สีเหลืองทองนะคะ ลงเป็นผมนะคะ ต่อไปใครชอบแนวแฟชั่น illustration นะคะ ก็คือแฟชั่นนางแบบจริงๆนะคะ คือเหมือนคนจริงมาแต่งตัวสวยๆนะคะ ก็เป็นแนวที่ครูปูชอบแล้วก็อยากมาแบ่งปันนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ใครชอบแนวนี้นะคะ ก็ลองฝึกกันดูนะคะ จะได้เทคนิคหรือว่าเคล็ดลับอะไรกลับไปบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครที่แบบแบบชอบสไตล์นี้นะคะ ลง ลงมือวาดได้เลยนะคะ นี้ครูปูก็จะมาเน้นลูกตาใหม่นะคะ ชั้น ชั้นตานะคะ ให้เข้มขึ้นแล้วก็ลงแสงเงานะคะ แสงเงาใต้จมูกนะคะ แล้วก็ปีกจมูกนะคะ เน้น เน้นด้วยสีน้ำตาลขึ้นมานะคะ ส่วนปากนะคะ พู่กันปลายแหลมๆนะคะ ก็สามารถที่จะวาดออกมานะคะ ได้เนียบนะคะ เนียบ คือเส้นก็จะคมเล็กนะคะ นี่เราได้ช่วงตรงนี้เราก็ใส่ช่วงหัวตานะคะ ตรงนี้ก็เน้นลูกตาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวตัดเส้นด้วยสีดำให้เข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้ซอฟต์ด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ เรา เราก็ลงสีน้ำตาลแดงลงไปนะคะ เราก็ได้ใบหน้าแล้วนะคะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ลงแสงเงานะคะ แสงเงาสันจมูกนะคะ ลงมานะคะ ระบายแสงเงาสันจมูกลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงแสงเงานะคะ ช่วงคอนะคะ ใช้สีโทนน้ำตาลแดง เข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งนะคะ เราก็จะทำให้ภาพดูมีมิติขึ้นมานะคะ ครูปูก็ลงผสมสีน้ำตาลแดงนะคะ ลงไปนะคะ ใต้ช่วงแสงเงาใต้คอนะคะ แล้วก็เน้นช่วงแก้มขึ้นมาด้วยนะคะ เราต้องการเน้นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เดี๋ยวเราลงสีแดงลงไปอีกรอบนึงนะคะ สีนี้นะคะ เราก็ลงสีแดง เอ่อ ไม่ใช่สีแดงนะคะ น้ำตาลแดงนะคะ ทับไปอีกนิดนึงนะคะ ช่วงที่เป็นผมนะคะ ผม จากนั้นก็มาใส่ไล่ช่วงแขนกันนะคะ ช่วงแขน เน้นนะคะ ให้แสงเงา ถ้ารู้สึกว่าเราระบายเยิ้มเกินไปนะคะ ซับออกด้วยคัตเติ้ลบัดก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่อยแต่งใหม่นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดช่วงแขนกันนะคะ แขน เราจะลงแสงเงาที่สองนะคะ ก็เน้นขึ้นมานะคะ แสงเงาที่สองเป็นสีน้ำตาลแดงอ่อนๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะทำให้แขนดูกลมกลึงขึ้นมานะคะ เราก็ลงทับนะคะ สีเนื้อที่เราร่างไว้นะคะ เน้นให้เข้มขึ้นอีกเฉดหนึ่งนะคะ ใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลแดง ลงนะคะ ระบายให้ทั่วนะคะ ใช้สามเฉดนะคะ สีเนื้อแล้วก็สีน้ำตาลแดงนะคะ เวลาระบายผิวนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่เราก็จะลง ต่อไปเรามาลงช่วงขากันนะคะ ใส่กางเกงขาสั้นนะคะ นางแบบใส่กางเกงขาสั้น ลายดอกไม้นะคะ กับสีเสื้อที่ดู ซอฟซอฟ อ่อนหวานนะคะ แล้วก็ ค่อยๆไล่น้ำหนักนะคะ ใช้สีน้ำตาลแดงนะคะทุกคน สีน้ำตาลแดง จะเป็นแสงเงาที่สองนะคะ จากที่เราลงสีเนื้อเป็นสีพื้นแล้วนะคะ เราก็ ลากมาได้เลยนะคะ จะทำให้ ขาดูกลมกลืนขึ้นมานะคะ ปาดด้วยพู่กันนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยลง อันนี้แสงเงาจะเข้มนะคะ ใต้ขาเราใช้ สีน้ำตาลแดงนะคะ ลง นี่นะคะ ลงช่วงนี้นะคะ ช่วงใต้ขาแล้วก็ช่วงเข่านิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วมือนะคะ นิ้วมือ แล้วก็ลงช่วง แสงเงาตรงเข่านะคะ ตรงนี้ก็ลงให้เข้มเลยนะคะ ตรงน่องนะคะ